โดยทางด้านของนางสาวรัชดาครับธนดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครม.เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะมีการเวียนคืนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดกรุงเทพมหานครปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสระบุรีจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดที่ผมพูดไปนี้เพื่อที่จะดำเนินโครงการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลของราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคายระยะที่หนึ่งนะครับกรุงเทพมหานครนครราชสีมาตามที่กระทรวงคมนาคมได้มีการเสนอเพื่อที่จะให้มีการเพื่อที่จะให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีสิทธิ์เนี่ยเข้าไปทำการสำรวจที่ดินอสังหาริมทรัพย์และจะมีการเวียนคืนที่ดินอย่างถูกต้องไม่ให้เกิดกรณีพิพาทกับประชาชนเอาก็ว่าง่ายๆ
ค่ะ
โดยร่างของพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ครับมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการกำหนดพื้นที่ที่จะมีการเวียนคืนในบางพื้นที่ถ้าเป็นของกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเขตจตุจักรเขตหลักสี่เขตดอนเมืองถ้าเป็นในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็จะมีตั้งแต่อำเภอบางปะอินอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาอำเภออุทัยอำเภอภาชีถ้าเป็นในส่วนของปทุมธานีอำเภอลำลูกกาอำเภอธัญบุรีอำเภอคลองหลวงอำเภอเมืองปทุมธานีอำเภอสามโคกอ่าและถ้าเป็นในส่วนของสระบุรีล่ะสระบุรีจะมีอำเภอหนองแซงอำเภอเสาไห้แล้วก็อำเภอเมืองสระบุรีอำเภอแก่งคอยอำเภอมวกเหล็ก
บุรีค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาจะมีในส่วนของอำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอเนินสูงอำเภอสีคิ้วอำเภอปากช่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ครับจะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่จะมีการวางแผนเวียนคืนนะ
ค่ะ
โดยระยะทางเนี่ยทั้งหมดที่จะใช้ในการก่อสร้างนะครับความเร็วรถไฟฟ้าเนี่ยขนาดเนี่ยจะอยู่ที่สองทางกว่า หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรระยะทางรวมๆกันแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรเลยทีเดียวสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงจำนวนสี่สถานีและมีศูนย์ควบคุมการเดินรถและซ่อมแซมบำรุงอีกเนี่ยหนึ่งแห่งรวมไปถึงมีการก่อสร้างนะครับทางข้ามทางรถไฟทางที่รถลอดผ่านทางที่คนเนี่ยรอดผ่านทางรถไฟอีกด้วยโดยร่างพระราชกฤษฎีกานี้นะครับมีผลบังคับใช้สี่ปีและให้เจ้าหน้าที่ที่มีสิทธิ์เนี่ยเริ่มทำการสำรวจภายในหกสิบวันนับตั้งแต่มีการประกาศใช้ทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการประเมินมูลค่าโครงการแล้วทั้งสิ้นเนี่ยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทประกอบไปด้วยในเรื่องของค่ารื้อถอนรื้อย้ายค่าเวียนคืนสัญญาของโยธาอีกด้วยนอกจากนี้ครับทางด้านของรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวอีกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยตามโครงการดังกล่าวแล้วเนี่ยเมื่อแล้วเสร็จจะมีการพัฒนาระบบรางรถไฟให้มีการเชื่อมโยงกับต่างประเทศอันเป็นการเสริมศักยภาพของประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ของภูมิภาคซึ่งการทางรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนดแผนการดำเนินโครงการคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ภายในปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ารูปแบบของรถไฟความเร็วสูงที่รัฐบาลไทยเนี่ยร่วมมือกับทางด้านของประเทศจีนเนี่ย
อืม ค่ะ
จะออกมาคล้ายกับของประเทศลาวหรือเปล่า
อืม จะเป็นยังไงบ้าง
เออน่าจะมีความใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะ